ประเด็นที่รถมันมีปัญหาอุ้มมาฉีดไอ้น้ำยาปัดน้ำฝนไม่ได้ ก็เลยให้พี่อาร์ม ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า ลุ้น เพราะเวลาแบบ กดเข้าไปแล้วมันไม่มีน้ำ น้ำฝนไม่ออก ทำไมถึงได้เอา
ได้อยู่
มอเตอร์มาไว้ตรงนี้ลำบากไหมเนี่ย เป็นรถรุ่นอะไรเนี่ย
รถโบราณ
<laughs> คนอื่นของคนอื่นเขาอยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่างลำบากก็ลำบาก นี่ทำไม่เตียนจริงทำไม่ได้เนี่ย
ลองปลั๊กก่อนเลย แต่อันนี้คือมันหมุนละ
เพราะว่า ช่างอาร์มบอกว่า <laughs> มอเตอร์รถอุ้มเหมือนมอเตอร์ <laughs> ออกซิเจนป่าออกซิเจนเลี้ยงป่าใช่ปะ
เออ เหมือนเด็กก็ ลองใส่ดูแล้วเราก็เติมน้ำ อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวเดิมของซี อันนี้คือของใหม่สีดำ จริงๆมันก็แค่บวกกับลบแหละ
หรือว่าทุกรุ่นมันก็ใช้แบบนี้
มันสามารถแปลงใส่กันได้ทุกรุ่น
พี่อาร์มแล้วของคนอื่นมันเป็นแบบนี้ปะ
มันก็จะคล้ายๆกันเป็นต่างแค่ปลั๊กเลย แต่มันแปลงใส่กันได้หมด
อ๋อ มันไม่มีน้ำเพราะว่าปล่อยน้ำออกไป
พี่คิดว่าไอ้นี่มันหลวมเว้ย ไม่ใช่
อันนี้คือเราซื้อมอเตอร์มาแล้วแหละแต่ว่าช่างไม่เปลี่ยนให้เพราะว่า ช่างจะใช้อันเดิมช่างกินงบประมาณ เหมือนน้ำมันดูดไม่ขึ้น ไม่มีน้ำ อ้าว อ๋อ ยังไม่ได้เปิดเครื่อง กดครั้งที่2เพื่อให้ไฟเข้ารถ มาแล้ว น้ำฝน เรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนประกอบกับ เพราะว่า มอเตอร์น้ำฝนอะไรใช้ได้หมดแล้ว แต่จะค่อนข้างประกอบกับยากนิดหนึ่ง เพราะมันซับซ้อน เดี๋ยว หรือมันแตกแล้ว
เดี๋ยวยึดน็อตก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตบ คุณช่วยง้างเหมือนเดิม
ช่างอาร์มน็อตเหลือ ฉายาอาร์มน็อตเหลือ แต่ไม่หลุด เพราะดันสุดทุกน็อต <laughs> น็อตอันนี้มันเอาใส่ตรงไหนหรอ พอดีว่าช่างหาที่ใส่ไม่เจอ นี่เอามาใส่ตรงนี้แล้วกัน